สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้ เป็นวันพุธที่สองธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ มื้อนี้งัว บรรยากาศงัวอยู่สนาม บ้านหันนะครับนี่เป็นนักปังเนาะพี่น้อง <laughs> บ่ฮู้ว่า เพิ่นซื้อขายกันดีครับย่างมาเห็นจูงขึ้นรถบึมบั่มบึมบั่มเนาะครับโอ้ครับนี่ ขายดีครับนัดนี้ผมว่าขายดีเขาสุนัดอยู่ ข้าวเดียวเปลี่ยนแล้วนะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศมื้อนี้นะครับ บ่แน่นหนาปานใดนะครับนี่ บ่แน่นหนาปานใดครับนี่ เอาครับมื้อนี้ก็พาพี่น้อง หาเลาะ สอบถามเบิ่งราคางวดครับราคามื้อนี้ถูกแพงส่ำใดนะครับเนาะมีโตถูกตาราคาถูกใจบ่เนาะครับเนาะก็ขอบคุณขอบบุญ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ตัวนี้จักบาทเนาะครับนี่ ขายแล้วบ่ขายเท่าไหร่ โอ้ โอ้หกสิบสี่พะนะ โตสำนีหกสิบสี่นี่เพิ่นห้องเพิ่นขายโอ้แม่มัน หัวหลุนธรรมชาติเลยเนาะ อืมนี่ครับนี่หลุนธรรมชาตินี่หกสิบสี่นะครับนี่ ซ้ำนี่แบบนี้แหละครับนี่ครับโอ้ท้องตัวนี้ ท้องมันเด็กเป้งครับนี่ ซื้อไปเบิ่งลูกเลยเนาะมา แม่ลูกจักบาทเนาะครับแม่ลูกนี่
แม่ลูกก็ไอ้
ครับ
อยากกันแปดหมื่นกว่าไหม
แปดหมื่นกว่าลูกผูเนาะ
อ่าแปดสิบหกอยู่ละ
แปดสิบหกประมาณแปดสิบหกห้องไว้
แม่นครับ
ราคาห้องเนาะ
แม่นราคาห้องครับม่านท้องได้ที่เก่าแปดเดือนแล้วเจ็ดเดือนกว่า
โอ้อันนี้ ท้อง แม่เนี่ย
แม่นครับ
โอ้แม่นี่ท้องเจ็ดเดือนกว่าพะนะ อืม
แม่นครับประกันท้องให้ครับ
ท้องเจ็ดเดือนกว่าประกันท้องเลยเนาะ
แม่นครับ
น้ำรางดีอยู่ได้เนาะพุ่นน่ะ
อยากแปดสิบหกไหมครับ
พุ่นน่ะน้ำรางโอ้นมดีเล็บ
แม่นครับ
เพิ่นอยากแปดสิบหกพะนะเพิ่นห้องไว้
ประกันท้องให้
ลูกผู้
ลูกแม่ลูกแม่ครับลูกแม่ ลูกแม่เด้
ลูกแม่บ่
ลูกแม่ครับ
โอ้ลูกแม่ โอ้เนื้อเบิ่งลูกครับ
ท้องให้เลย
ลูกแม่ลูกแม่สีแดงครับนี่ นี่ครับโอ้ลูกแม่แดงจึงครึ่ง ในท้องก็สิเป็นลูกแม่กับลูกผู้กับมันหูเนาะ
แม่นครับ
อืม ซื้อไปรุ่นเอาเลยพี่น้องซื้อสองตัวได้สามตัวพุ่นละ
แม่น
<laughs> งัวมาตะบ้านไหนเนาะครับเนี่ย
ว่ามาตาร้อยเอ็ด
โอ้ร้อยเอ็ดอ่ะ มีเบอร์ฝากเบอร์บ่เนาะครับ
มีอยู่ครับ
ขอเบอร์หนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเก้าสาม
หนึ่งเก้าสาม
หนึ่งหกเก้าสอง
หนึ่งหกเก้าสองเอาครับแม่นี่แม่ทองนะครับนี่แม่ม่านพร้อมลูกตัวแม่
บ้านน้องบอลไปเลย
อยาก เอ่ออยากได้เนี่ยทรงงามสูงร้อยสี่ สูงร้อยสี่แข้งขาดีนะครับว่าจะเป็นเล็บ
แข่งขาที่ทกถอนในพื้นใน
แข้งขาดีนะครับเนาะ โอ้เนาะ หางเครื่องเพชรดำโอ้เขาท่าแล้วบัดนี้ครับ อ่ะพี่น้องมักทรงนี่สีนี่ทักมาหลดนะครับเนาะ เอาเบิ่งแม่ลูกจะโค้มจะคู่ครับนี่ แม่ลูกแม่สีมุมลูกกับสีมุมเหมือนกันจักบาทพอ
อยากเก็บมือครับ
อยากเจ็ดหมื่น ท้องว่างอยู่ในเนาะแม่มันเนาะ
แม่มันเสื่อมพันนะดิ
ผ่านจากรอบแล้ว
พันใน สามเดือนสี่เดือน
โอ้ แม่นี่ผ่านสี่เดือนแล้วครับ ท้องคือกัน ลูกทั้งคมอยู่นมอยู่เนาะ นี่เพิ่นว่าโคมผ่านแล้วเด้อครับนี่ ลูกโต ผู้ครับบัดนี้โคมนี่ลูกตัวผู้เนาะ มาเบิ่งแข้งขาลำโตเอาสีสัน อ่าลูกคมอยู่นมอยู่ครับนี่ กกขาใหญ่ อ่าสูงร้อยสี่สิบสองสี่สิบสาม สูงประมาณนี้นะครับนี่ บ่เกินนี่เอาเบิ่งรอบๆนะครับเบิ่งแข้งเบิ่งขา เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งกกโค่นหกโค่นหาง ครับนี่ สีกับมุมๆนะครับเนาะ อ่าพี่น้องมักสีนี่ ก็จะคอยโทรมาหาเพิ่นมึงนะครับเนาะ นมดอกนมดีอยู่ดอกอืม โอ้เพิ่นต่ออยู่ตัวนี้อ่ะในห่างเพิ่นต่ออยู่นะครับเนาะ
เป็นได้ขอรับ
มาเบิ่งครู
ที่แรกว่าไป
แม่ทั้งสองแม่ติ
แม่นครับ
อ่าเบิ่งครูแม่งามๆหน่อยๆครับเนี่ย เบิ่งรุ่นใหญ่แม่ลูกหรือว่าเบิ่งรุ่นน้อยนำเนาะครับเนาะนี่ครับ
เอาคนนี้นี่เมียหลาย
อัน อันแม่นี่จักบาทครับแม่นี่
แม่นี่
ครับ
ห้องไว้สองหมื่น
ทองไว้สองหมื่นแม่งามๆมันเด้
แม่งามมันหาหมื่นห้า
โอ้ห้าหมื่นห้า
ขายงัวให้เมียหน่อยเล่าแล้วเมียหลาย
<laughs> ขายซูมให้หน่อยกินดิ สองหมื่นกับห้าหมื่นห้าเนาะเป็นว่าท่านถึงกันปีไปทั้งสองตัวนี้
แม่น ไอ้บอบอบอท่านถึงตัวนั้นตัวนั้นสิบเดือนนั่นอี
เบิ้ล โอ้เนี่ย
อีสาวนั่นสิบเดือนนั่น
โอ้แม่นี่โอ้อ่างดีตัวแม่นี่แม่น้ำลางดีตัวนี้เนาะ
โอ้ยน้ำรางมาต้องห่วงเลยสี
ไม่นี่ครับนี่ อันนี้หาสิบหาเนาะ
สิบเดือน
สิบเดือนงัวน้อยอยู่นะครับตัวนี้ โอ้ตัวนี้น้ำลางดีน้ำลางดี นี่ พุ่นนะครับ เบิ่งดากเพิ่นพุ่นอ่ะ กกหางก็งัวน้อยเลยกกหางซ้ำงัวใหญ่เลย <laughs> ตัวนี้สองหมื่นกว่าเนาะนี่ งัวน้อยกกหางซ้ำงัวใหญ่ครับ สูงมาร้อยยี่สิบกว่าแล้วล่ะ ตัวนี้พันหอดเนาะ อ่ะพี่น้องมักมักสองตัวนี่ครับนี่โทรมาหาอันที่พ่อนี่พ่อลุงนี่เบอร์ใดพ่อลุง
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้า
เก้าเก้าหนึ่งสี่
เก้าเก้าหนึ่งสี่อ่าแม่นี่ทักมาเบอร์นี้เลยนะครับเนาะ งัวมาแต่ไสครับนี่
บ้านเมียงท่องตำบลเมียงท่อง
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะอ่ามาตามอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับนี่
อำเภอเมียง
เบิ่งงัวแม่หัวหลุน ลูกก็ว่ามีเขา แม่นแม่ลูกบ่ โอ้แม่ลูก จักบาทเนาะครับแม่นี่ครบนี่ เจ็ดหมื่นสามพี่น้อง แม่นี่เจ็ดหมื่นสามแขนกระลิงให้อย่างเดียว สีเม็ดเขาเนาะ แข้งขา กกขาใหญ่ครับแม่นี่ ลูกกับกกขาใหญ่คือกันเจ็ดหมื่นสามเพิ่นห้องไว้พาไปเบิ่งด้านลูกเพิ่นเนาะครับ พายางอ้อมเบิ่งลูกเพิ่น นี่ครับลูกเพศเมียเด้อครับโอ้กกหางลูกใหญ่เลยครับนะ กกหางใหญ่ ก็ คือสีซื้อไปก็คือเตรียมทับรถแหละครับเนี่ยเบิ่งทรงนี่เนาะเอาครับ หัวมันหลุนนะครับหัวหลุนสีเม็ดเขา เบิ่งเล็บ กีบเล็บตีนปากบ่มีปอกบ่มีเปื่อยบ่มีบาดบ่มีแผลนะครับเนาะ บัดนี้ก็สิถามเบอร์เพิ่นให้เนาะค่าเพิ่นมีเบอร์ มีเบอร์ติดต่อมาบ่ครับ ศูนย์หกห้า ศูนย์แปดสี่ ห้าสี่สามเก้าเมื่อมาตะบันไหนเนาะครับเนี่ย กลับมาตะบทุมรัฐครับนี่มักส่งนี่สีนี่เนาะครับโทรมาเบอร์นี้แหละครับนี่ คือเตรียมทับเลยเนาะอ๋อพร้อมทับครับพร้อมทับ ลูกเพิ่นก็สิหกเดือนแล้วได้นี่เนาะ อ่าลูกประมาณหกเดือนครับแม่พร้อมทับ หัวหลุนธรรมชาติเลยเนาะ ลูกกับหลุนคือกันตัวนี่แม่เนาะ โอ้อะ ทรงงามทรงงามครับ พิมพ์นิยม มาเบิ่งเพิ่นนี่ครับสายหูครับเบิ่งหูครับบัดนี้ เบิ่งสายหูพี่น้องที่มักหูหูจักหน่อยเนาะยืนเฮี้ยงกันเลยครับหูทั้งสองตัวแม่นแม่ลูกบ่ แม่ลูกโอ้แม่ลูกครับพะนะ แม่สีมุมๆลูกสีแดงๆครับ ลำตัวโค้งสางก็สูงร้อย ห้าชนร้อยห้าได้ครับนี่ นี่นี่สูงชนร้อยห้าแม่นี่ ปากเล็บตีนดีทั้งแม่ทั้งลูกเอาผ้ายางเบิ่งอ้อมทั้งหน้าบัด โอ้นี่มาเบิ่งหน้าเพิ่นบัดนี่ ตัวแดงๆนี่ลูกพ่อใดเนาะ
บ่รู้ค่ะ รู้แต่ว่าแม่เป็นลูกยอดอาเซียน
แม่ตัวนี้มาสายยอดอาเซียน แต่ลูกนี่หมู่พ่อเนาะ แต่ว่าหูงามได้ลูกมันเนาะ นี่ครับพี่น้องที่มักสายหูนะครับนี่ ลูกมันนี่หูงามเลยครับนี่หูออกบิดบิด ติดดำเลยหู ยืนโก้อยู่ครับนี่เอาแม่นี่ก็ โค้งสางไงเง่าครับสายหูเนาะพี่น้องที่มักสายหูคมนี่ห้องจักบาทครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันอ่าพี่น้องหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันอยากได้โทรมาหาเพิ่นเมืองนอกครับเนาะโทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
แปดห้าห้าสาม แปดห้าห้าสาม
แปดห้าห้าสาม
ราคาต่อรองได้ค่ะ
ราคาห้องใหม่เนาะอันงบมาตรบันนะครับตัวนี้
เมืองมหาสารคาม
อยู่สารคามห้องนี้เนาะอ่าครับพี่น้องมักสายหูนะครับเอา เขาไปพัฒนาต่อเนาะ ซื้อไปไว้ถ้าเอาไอ้น้ำเสื้อเจ้าตะวันใส่ ว่าเจ้าตะวันเขาเจ้าสิรีดน้ำเสื้อแล้วนะครับเนี่ย ไปเบิ่งทางดากมันนะครับบัดนี้ นี่ครับด้านข้าง โอ้ยืนเฮี้ยงกับแม่เลย ส่งคือแม่เลย อืม สูงนี่ร้อย เกือบร้อยหกได้ครับนี่ ชนร้อยหกแม่มันเนาะลูกยังบันถึงร้อยห้าสิบกว่า ลูกครับ อ่ะ มักส่งหูกับทักมาหาเพิ่นได้เนาะครับเนาะ เอามีคุยอยู่แก้มง่วนครับเนาะนี่ หกหมื่นสองเถอะ ลูกตัวแม่ตัวผู้เนาะ ลูกตัวแม่ หนาดี หนาเริ่มต้นดี <laughs> เอาหกหมื่นสองพี่น้องนี่ลูกแรกเด้เนาะ เป็นงัวเอ่อเป็นกล้วยลูกแรกครับนี่มาอยู่กับนั่นงัวหกหมื่นสองครับพี่น้องอยากได้หกหมื่นสองเด้อครับนี่ โทรมาหาเพิ่นได้โทรมาเบอร์ใดครับ โอ้เบอร์กันกับงัวหูนี่เนาะอ่าครับเบอร์กันกับงัวหูมาเจ้าเดียวกันเนาะอันนี้เด้แม่นเจ้าเดียวกันบ่ โอ้อันนี้ก็เจ้าเดียวกันเจ้าเดียวกันกับงัวหูจักบาทครับตัวนี้ สิบหก อ่า อ่าครับสิบหกเจ็ดร้อยเด้อครับหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยนี่งัวผู้ อยากได้ สีขาวน้อยๆนี่ก็ทักมาที่อยากได้โคมใหญ่นี่ก็ทักมาเบอร์นี้ครับ เบอร์นี้คุ้ย คุ้ยกับตัวเดียวกัน เบอร์เดียวกันครับนี่ มักคุ้ยมักงัวเจ้านี่มีมาให้เนาะครับเนาะ เออแม่นี่ขึ้น งัวแม่นี่ขึ้นแล้วตัวนี้ <laughs> พี่น้องนี่ซื้องัว ขึ้นแล้วครับนี่ แม่นลูกมันบ่นี่พ่อลุง
บอบอคนละ
เอาคนมาคนละตัวเนาะ จักขาดครับบักเทิกน้อยนี่
บักทึกหน่อยอยาก ยี่สิบห้าครับ
อยากอยากได้สองหมื่นห้า
ครับ
อันตัวแม่กำลังขึ้นนี่เด้
สามเก้าครับ
สามสิบเก้าโอ้มาเบิ่งสามสิบเก้าเด้อครับนี่ เต้นโค้มมุมเขาอยู่หั่นเนาะ <laughs> นี่ครับเอาไปทับเลยตัวนี้โอ้สามสิบเก้าครับ พร้อมทับเด้อพี่น้องนี่ ซื้อไปเบิ่งพอไว้รถเนาะเอาพอได้ใส่ เอาพอดีครับพอดีพอดีสามสิบเก้าก็ราคาห้องไว้เนาะ อ่าเพิ่นว่าราคาห้องไว้ต่อได้ครับเล็บตีนขาอ้าวเล็บดีแม่นี่เล็บดี ทรงเล็บงามครับลำโตสูงร้อยยังบ้านร้อยสี่ปานใดเนาะครับเนาะร้อยสามเจ็ด นมสูงหนาโอ้หนากว้างไง สามหมื่นเจ็ดกับ มากับบักเทิกน้อยสีดำ <laughs> เอาพร้อมทับพี่น้อง ซื้อปล่อยลงทงให้หมู่เขาทับรถ ท่านบอกพอได้ดีใส่เนาะ
ครับ
งัวมาตาบันเลยเนาะครับนี่
มาจากเลยครับ
มาตาละเอียดโอ้พี่น้องอยากได้โทรมาหาเพิ่นมึงเด้อครับนี่มีเบอร์ติดต่อบ่เนาะครับ
ศูนย์แปดเก้าเอ้ยศูนย์เอ้ยศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์ ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เก้าเจ็ดแปดเก้า
เก้าเจ็ดแปดเก้าอ่าครับเบอร์นี้โทรมาได้ครับบักเทิกตัวนี้น้อยๆนี่ ครับแม่นั่นขึ้นแล้วนั่นแม่นั่นนะ
อันนี้บ่เป็นแม่กับลูกนี่ครับ
ครับครับอันมาคนละอย่างเนาะมาคนละหมอง แต่จูงไปน้ำกันครับ เป็นตาสนครับ เอามานี่เบิ้งแม่ลูกเนาะครับเนาะเบิ้งแม่ลูกได้หลายจักหน่อย คลิปนี้คลิปแรกเนาะครับเนาะแม่ลูกเพิ่นห้องเท่าไหร่เนาะเนาะ ลูกชายเหล่ตัวนี้ สี่หมื่นหกโอ้แม่นี่สี่หมื่นหกครับแม่ลำโตสีดำ มื้อนี้พ่อต้องงัวดำกับงัวแดงนะครับเนาะ แม่ลำโตสีดำลูกออกมาชาเล่ครับ ลูกผูเนาะ สี่หมื่นหกครับเพิ่นห้องไว้ เออแข้งขา สูงร้อยสามสิบเจ็ดประมาณ นมดีครับแม่นี่นมดีตาบ่เล็บตอกเล็บตีนบ่มีแผลบ่มีเปรี้ยวนะครับเนาะนี่ อ่างดีครับอ่างดีนมจับสีเต้าพอดีพอดีแม่นี่ เบิ่งหน้าเพิ่นเนาะครับนี่หน้า เอาครับ แม่ลูก ราคานี่ครับอยากได้ก็โทรมาหาพ่อลุงนี่พ่อลุงมีเบอร์บ่นอ
นี่ครับ
ขอเบอร์นี่ครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
เก้าเก้าหนึ่งเก้า
เก้าเก้าหนึ่งเก้าครับ
พ่อดีบ้านหันนะ
พอดีบันหันนี่เนาะ
ครับครับ
ซื้อไปปล่อยลงทงลงทานเลยวันนี้ช่วงนี้กำลังเกี่ยวเขาแล้วพอดีพอดี
เรื่องเกี่ยวกับแล้วหมดเนี่ย
เดี๋ยวลงทงเป็นเดือดเติด
แก
มันมีงัวพอตัว
เดี๋ยวนี้แปลตื่นแล้ว
<laughs> อาพี่น้องคือคือถอดงัวถอดกล้วยกับมาหาซื้อเอาเด้อครับ ท่านบ่มีเวลาเขามากับเบิ่งเอาในโทรทัศน์ในจอใน YouTube นี่ล่ะ นี่งัวพอดีนี่อะไปตาเลี้ยงครับแม่นี่
แต่ลูกก็แยกลูกว่าแต่เอาหมื่นเจ็ดพัน
ลูก อยากได้แตลูกก็แยกให้เนาะพอเนาะ
แยกได้หมื่นเจ็ดพันอ่ะ
อยากได้แต่แม่ก็แยกให้อ่าครับเนี่ยจะคอยโทรมาต่อเนาะพอเนาะ ดำหูกินครับบามันไทยผสมไทย อันนี้โอ้ตาหักลูกคนชาลี
ลูกคนไหนหมื่นห้าพันหาพันว่าแต่เอาหมื่นหกพัน
โอ้
ลูกมัน
ครับเบิ้ง
แยกหมดพุ่น
ครับครับ มาเบิ้งแม่ลูก
ขายเนาะมันอยากขายเนาะ
<laughs> ครับครับครับ เบิ้งแม่ลูกแม่ลูกนี่สีขาวเกือบสีขาวแล้วครับเนี่ย ใกล้จะพองัวขาวแล้ว งัวขาวตัวนั้นเพิ่นก็ว่าจูงไว้ทาเพิ่นเนาะ จักบาทนะครับแม่ลูกนี่
แม่ลูกหาเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดลูก
แม่มันก็ใกล้ออกหรอกแม่มัน
เอาแม่มันใจออกก็ติโอ้ซื้อไปกินน้องกันตัวนี้
ลูกลูกมันก็งามงามหุ่นลูกแม่ลูกสาว
ลูกเพชรเมียบ่
งามงามลูกไป ไปลองทางหุ่นน้ำเนี่ย
ครับครับเดี๋ยวสิสิไปเพิ่งนักคุณเนาะ
บือบือลึงมันงามงามลูกมันก็ได้
ห้าสิบเจ็ดติ
แม่น
ลูกไก่ออกแล้วเนาะ
เออแม่มันใกล้ออกลูก
มันแม่นสิปีใหม่นี่บ่เหรอ
ใกล้แล้วบ่ถึงปานนั้นดอก
โอ้ยังพันฮอดปีใหม่เนาะ
เออ
อ๋อพี่น้องซื้อไปเตรียมเลยเนี่ยค่าหัวหอมตะไคร้นี่
ได้กินน้องแล้วแม่
ได้กินน้องบ่ซื้อไปกินน้องก็ได้ลูกออกปั๊บขายเลยก็ได้
ลูกสาวใหญ่มันก็งามงามไปเบิ่ง
โอ้ ลูกมันเล่นบ่เนี่ย
แม่น
โอ้แม่นี่ให้ลูกโก้ตัวนี้แม่
แรกมันเลยล่ะ
โอ้อันนี้ลูกแรกมันเลยเนาะ ลูกแรกปะเอาแม่นี่ให้ลูกดีครับบัดเนี่ย ลูกเพศเมียนะครับนี่โอ้เบิ่งพุ่นอ่ะ ใหญ่ซ้ำแม่แล้วตัวนี้ แม่นี่ให้ลูกมาดีครับแม่นี่เบิ่งส่งแม่ ร้อยยี่สิบกว่านี่นะครับนี่แม่มันสูงร้อยยี่สิบกว่างัวไทยบ้านเฮานะครับนี่แต่ว่าให้ลูกมางาม ให้ลูกมางามตัวนี้เนาะ มาเบิ่งด้านดากเพิ่น นี่ครับ ด้านดากด้านหางเพิ่น แม่เพิ่นติดเครื่อง ติดไอ้เครื่องเพชรเพิ่นดำนะแม่นี่ อ่ะแม่นี่มีดีคือให้ลูกงามครับ กลับซื้อไปกินน่องเลย บ่ทันฮอดปีใหม่เจ้าของเพิ่นว่านี่นี่ ส่งสำนีสำนีราคาสำนีหาเท่าไหร่ก่อน
ห้าเจ็ด
หาหมื่นเจ็ดเด้อครับแม่ลูกนี่ลูกเมีย
สามตัว
ในท้อง ในท้องอาจเป็นเมียก็ได้เนาะ อันตัวนี้แม่ของเจ้าบ่
แม่น
เท่าไหร่ตัวนี้
สามหมื่นเจ็ดร้อยแล้วอ่ะ
สามหมื่นเจ็ดร้อยเป็นงัวงัวแม่ให้กันเนาะ อันนี้มีงัวแม่สาวด้วยครับมันนี่มันนี่ส่ง ส่งหัวหลุนลำตัวยาว นี่สามหมื่นเจ็ดแข้งขาเอาบ่มีบาดบ่มีแผลบ่มีแป้วนะครับเนาะ มักแม่สาวน้อยมักโคมแม่ลูกนี่ก็โทรมาหาเพิ่นเนาะโทร อันโทรมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าหนึ่งห้า
หกห้าหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ดอ่าโทรมาได้ครับเบอร์นี้ครับ โคมนี่ได้สามตัวเลย
น้อยดิ
<laughs> ได้สามตัวเลยได้กินน้อง
ย่างโดนก็สิปีใหม่คือเจ้าว่า
ครับครับยางดนบ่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 น่าสิถึงปีใหม่เนาะยางดนนี่นี่
ปีใหม่แล้ว แม่น
ชนชนปีใหม่ยางดนอันคุยเฮามาแตะบ้านไหนครับงัวเฮา
นี่น้องโจดโคกก้อนี่
อยู่ใกล้ๆนี่เนาะ
แม่น
อ่าครับอยู่สารคามนี่แหละครับนี่
แต่เลี้ยงว่าปีละลูกละลูกแต่ว่า
ปีละลูกแต่ว่าแต่งัวไทยเฮาส่งนี่นี่ปีละลูกเด้
เลี้ยงไงดิง่วง
อืม ปล่อยลงทงเลย
บ่ได้ แม่น
บ่ต้องหาหัวหาหัวหญ้าหาหญ้ายาก
แม่นบ่ได้เปียงยาก
อืมปล่อยลงทง
แต่ได้กำไร
ไว้แต่ขายแตะลูกอย่างเดียว
แม่น
<laughs> งัวไทยมันเฮาก็ขายง่าย
เลี้ยง ไทยก็บ่แม่นไทยน้อยจิปอคักเลย
เออ
ไทยขี้เลีย
เขาเอิ้นไทยช่องกลางก็ช่วงนี้เนาะช่องกลาง มาเบิ่งงัวเถิกจักตัวนี่ครับบัดนี้เบิ่งแต่งัวเมียแล้วเบิ่งงัวเถิกน้ำเนาะแกมกันกันแกมกันไปนะครับ จักบาทเนาะครับบักเถิกตัวนี้
สามสิบห้าครับ
โอ้สามสิบห้าสูงมาร้อยสามตัวนี้เนาะ ห้องไว้สามสิบห้าครับราคาห้องไว้ จีบเล็บจีบตีนดี ลึง หนังต่างข้อหนาเติบหนารอเติบอยู่ได้เลยเนาะ เอาครับราคานี่สีนี่เด้อครับนี่ คนนี้ได้ได้น้ำตัวเงาเนาะได้น้ำตัวเงาหูติดดำ นั่นครับนี่ จักเดือนเนาะตัวนี้เนาะ
ปี
สิเข้าปีแล้วเนาะเอางวดสิเข้าปีครับพี่น้องอยากได้งวดเถิก ส่งคำนี้สีแบบนี้ก็โทรมาหาเพิ่นได้เนาะโทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดสี่
ห้าหนึ่งหนึ่งสาม
ห้าหนึ่งหนึ่งสามอ่าโทรมาได้ครับบัตร มาเบิ่งด้านนี้นํ โอ้นี่ครับนี่ ด้านนี้อ่าเบิ่งงวดเถิกว่างนี่มีแต่งวดเถิก โอ้นี่เขาเจ้า ต่อกันอยู่ต้นนี่ โอ้เถิกน้อยตัวนี้รูปรอ เขาบ่ในสนเขาบ่ในสน รูปรอ จักบาทที่พอนี่ เศร้าหาเศร้าหาโอ้นี่ นี่เศร้าหานะครับเนาะ ตัวนั้นเขาเจ้าต่อกันอยู่ตัวนี้เศร้าหาพี่น้องนี่โอ้กขาใหญ่ตัวนี้ เป็นตาใหญ่ไหมขาใหญ่ครับนี่ เจ้าเดียวกันกับตัวนั้นบ่ โอ้พุ่นน่ะ นั่นที่เจ้าของเรา อ๋อนั่นเพิ่นต่อกันอยู่นะครับอ่ะเจ้าของเพิ่นต่อกันอยู่ ถ้าเบิ่งตัวไม่แล้วครับบัดนี้ เอาเบิ่งชาเล่น้ำเนาะครับเบิ่งชาเล่น้ำนี่ คนนี้นั่นนั่นตึกเลย <laughs> สามหมื่นห้าเพิ่นห้องไว้ ชาเล่สามหมื่นห้า ท่านพ่อปีไปครับ โอ้สิเข้าปีแล้วเนาะ โอ้ปันหมูครับนี่ลำตัวเงาหนาใหญ่ ลำตัวเงาหนาใหญ่สีขาว หนาเป็นตาสิ้นหลายเนาะ พูดอ่ะ เอาเพิ่มมักชาเล่กับโทรมาต่อรองเอาเบิ่งเด้อครับมีเบอร์บ่เนาะ ขอเบอร์หนะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกสามเจ็ด
หกสามเจ็ด
สี่เจ็ดเก้าสาม
สี่เจ็ดเก้าสามครับชาเล่ตัวนี้ทักโทรมาได้เนาะครับเนาะนี่ รูปรอเติบด้วยนี่ลำตัวเงาอาดลาด ฮะ สามสิบสามสิบเท่าไหร่ อันนี้เพิ่นซื้อไปเลี้ยงนะครับเช็คราคาสู่ฟัง สามสิบกว่าพะนะ อันนี้เพิ่นซื้อไปเลี้ยงเป็นงัวแม่นะครับเนี่ย นี่ซ้ำนี่แหละครับสามสิบ <laughs> ซื้อไปเลี้ยง
สามหาสามหกเลยใช่ไหมว่า
โอ้เนาะเป็นงัวแม่โอ้เป็นตาเลี้ยงได้เนาะเป็นตาใหญ่ไว้ดี
มันลักมันลักษณะง้อแม่จ้ะ
เออเป็นตาใหญ่ไว้ดี อันนี้ของไผเนาะครับนี่
นี่ของผมนี่แหละ
จักบาทครับตัวนี้
ตัวนี้ว่าจะได้สามสาม
โอ้อยากได้สามสิบสามครับนี่แม่สาวนี่สามสิบสามครับนี่ ออกหูจักหน่อยเนาะ
ครับ
กระทบมากกระทบมากนะครับแม่นี่
กระทบกระทบ
สามหมื่นสามพี่น้องสูงร้อยร้อยสามพอดีพอดีเลยครับนี่ ร้อยสามอยู่ดอกแม่นี่เนาะเอาครับพี่น้องได้อยากได้สามหมื่นสามนะครับไปเลี้ยงนี่ แม่สาวพอดีพอดีเลยแม่นี่ ปีกว่าได้เนาะ อายุก็สิปีกว่าน้อยๆบ่ดนบ่หลายปานใดเอาพี่น้องอยากได้โทรมาหาเพิ่นมึงเด้อครับนี่มีเบอร์ติดต่อบ่เนาะครับ
นี่
เบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดสอง
เจ็ดเจ็ดสอง
สามห้าห้าเจ็ด
สามห้าห้าเจ็ดอ่าแม่สาวนี่กระทบมากนะครับเนาะ โครงสร้างดีเลยนี่ลูกกระทบเนาะ เอาโครงสร้างมันแต่ว่าถ้าเอาเนื้อเอาหนังก็เอาบามันใส่เข้าไปเนาะ แต่ว่าโครงสร้างไม่ได้หรอกครับแม่นี่ แต่
วาด
อืม ส่งดีส่งดี งัวอยู่สารคามนี่บ่ครับ
สารคามนี่ละ
เอองัวสารคามเฮามุมนี้อาจสิมืดจังหน่อยเนาะครับเพราะมันอยู่ในห่ม ครับใครงัวอยู่ในห่มอาจสิมืดจังหน่อย อันแม่แม่ลูกนี่ห้องไผหน่อยเนาะ โอ้เจ้าของมันทางพุ่นเนาะ มาเบิ่งงัวแม่น้อยอีกครับจักตัวครับบัดนี้สองหมื่นสี่ให้พอห้องไว้ สองหมื่นสี่อู้ลำโตดี เป็นงัว ประเภทงัวดูกหมูนะครับนี่ แข้งขาดูกหมูลำโตลำโตยาวดีแม่นี่เนาะโอ้หน้างามตัวนี้แม่
งามสูงประมาณร้อย ร้อยยี่ร้อยยี่
คุณดีตัวนี้พอคุณดีแท้
หูอยู่
<laughs> หูดีคุณดีเนาะ <coughs> สองหมื่นสี่เนาะ
เออห้องไว้ที่เราข้างได้
ราคาห้องไว้เนาะ
เออบ่ได้
ค่าผู้บนเพิ่นขันเพิ่นบ่ต่อก็ดีแล้วมันบ่ <laughs> งัวมาแต่บ้านไหนพอเนี่ย
รัฐบาลไม่เรา
ห้วยลาว
ไม่เราไม่เรา
ไม่ลาว
เออเราจะจุ
อำเภอ โอ้มาจากจตุ จตุร้อยเอ็ดนะครับ
อะไรว่าสาวหน่อยตัวนี้ไหม
สาวน้อยสาวน้อยเอ็มตาหักแม่นี่ อ่ะพี่น้องอยากได้โทรมาหาพี่พอนี่มีมีบ่น้อยพอนี่เนาะ
มีเบอร์โทรเลย
บ่มีเนาะพอเนาะอ่างัวมาจากจตุนะครับนี่ ให้เบิ่งทรงมันงามมันซื้อเนาะเบิ่งทรง
ของฟัง
ราคาก็พอฟัง อ่ะคลิปนี้ตอนนี้สนาม บ้านนั้นนะครับปิดอยู่นี่นะครับเนาะพอกันตอนต่อไปครับสิไปถามมึงราคาข้วยนะครับข้วยนี่ มากกับบ่หลายครับมันใกล้เหมือนเรานะครับสิย่านมันเหมือนที่จ่านะครับอ่ะ พี่น้องสายข้วยนะครับบัดนี้ก็ไปเบิ่งข้วยราคาข้วยน้ำกันนะครับเนาะ อ้าวตอนนี้ก็ปิดอยู่นี่นะครับ